ทีมฟุตบอลยังต้องการการช่วยเหลือกันและกันมีโค้ชมีเพื่อนที่ร่วมเล่นกันและกันกิจกรรมกลุ่มต้องการกันและกัน ท่านอาจจะบอกท่านไม่ชอบที่จะมากลุ่มแคร์ เบื่อมากเลย ผมบอกความลับให้ เขาก็เบื่อท่านเหมือนกัน คนบางครั้งก็เบื่อกันและกัน แต่การที่เราเบื่อไม่ได้เป็นเหตุผลที่เราไม่ไปจริงไหมครับท่านอาจจะไม่อยากจะไปหาหมอไม่อยากไปหาโรงพยาบาล ไม่มีใครว่างๆป่ะ ปุ๊ไปเที่ยวโรงพยาบาลกันไหมสวนดอกมันดี ไปห้อง ICU โคตรมันเลยเธอ ไม่มีใครพากันไปเที่ยวโรงพยาบาลแต่เราจะไปต้องไปเพื่อรับการรักษา ในคริสตจักรบางครั้งก็เป็นภาพเหมือนโรงพยาบาลเหมือนกันใช่ไหมครับเราต้องตักเตือนผมก็ใช้เวลาคนก็แนะนำตักเตือนไปเยอะก็รู้ว่าเวลาเตือนพี่น้องพี่น้องก็คงไม่รู้สึกดีใจมากนักหรอก ไม่ได้มีความสุขที่คนมาตักเตือนแนะนำเราจริงไหมครับเราต้องการให้คนมาชมเชยเราแต่ประโยชน์ มันก็คือการที่ต้องแนะนำกัน ว่าสิ่งนั้นถูกสิ่งนั้นผิดไปอย่างไรบ้างก่อนที่เขาจะเจอสิ่งที่มันเจ็บปวดมากกว่านี้ ดังนั้น เราจึงต้องการกันและกันใช่ไหมครับ เราต้องการกันและกันเติบโตขึ้นในระหว่างทางก็มีความบกพร่องบ้างพระเจ้าก็ทรงโปรดให้เราเรียนรู้นั่นเองนะครับประการสุดท้ายก็คือ ตัดสินใจติดตามพระคริสต์ไปจนวันสุดท้าย มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งเราดูกันในวันดาวิดที่ผ่านมานะครับเรื่องฮาจิโกะ ฮาจิโกะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นในช่วงแถวสงครามโลกครั้งที่2นะครับประมาณเกือบ100 ปีที่แล้วเป็นเรื่องของสุนัข พันธุ์หนึ่งชื่อพันธุ์อากิตะ สุนัขนี้มีเจ้าของก็คือเป็นศาสตราจารย์ท่านหนึ่งซึ่งต้องเดินทางไปทำงานโดยรถไฟในทุกวัน ฮาจิโกะก็ได้ไปแล้วก็มารับเจ้าของของมันทุกเวลา 5 โมงเย็น ต่อเนื่องกันไป แต่สิ่งน่าเศร้าก็คือในวันหนึ่งนั้นเจ้าของได้เสียชีวิตโดยหัวใจวายเฉียบพลัน แต่สิ่งที่น่าเศร้ากว่านั้นก็เกิดขึ้นก็คือ แม้เจ้าของได้จากไปแล้ว แต่ฮาจิโกะยังคงไปรอที่สถานีรถไฟ ทุกเวลา 5 โมงเย็น ติดต่อกันถึง10 ปี โดยไม่ขาด จนกระทั่งเรื่องนี้เป็นที่เลื่องลือกันไปยังย่านแถวสถานีรถไฟ แล้วก็เลื่องลือไปในเมืองที่ฮาจิโกะอาศัยอยู่และเลื่องลือไปทั่วประเทศญี่ปุ่นตลอดจนทั่วโลกนี้ ในอเมริกาฮอลลีวูดก็ได้ ซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาสร้างเป็นหนัง เรื่องฮาจิโกะ นะครับแม้สุนัขที่เป็นสัตว์เดรัจฉานยังรู้จักสัตย์ซื่อแล้วก็รอคอยเจ้านาย โดย ไม่มีวันที่จะเจอสักวันหนึ่งติดต่อกันถึง10 ปีเต็ม จนกระทั่งมันก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในสถานีรถไฟแห่งนั้นแล้วก็ต้องรอจนวันตาย นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่สะท้อนทำให้เรารู้สึกประทับใจจิตใจของสุนัขฮาจิโกะ แล้วเขาก็มาสร้างเป็นอนุสาวรีย์ นะครับให้คนได้ระลึกถึงในวันที่มันเสียชีวิตไป นั้นเราเองนั้นถ้าเราอยากจะติดตามใครสักคนหนึ่ง วันนี้ท่านตัดสินใจหรือยัง ว่าขอติดตามพระเยซูคริสต์จนวันสุดท้าย ปัญหาไม่ใช่ว่าเราไม่ติดตามใครสักคนเดียวปัญหาคือท่านกำลังตามบางคนอยู่แล้ว บางคนตามสามีบางคนตามภรรยาบางคนตามเงินบางคนตามที่ทำงานบางคนตามคนที่เรารัก เป็นนะครับสิ่งที่เราตามไปนั้น วันหนึ่งก็ต้องสูญสลายหายไปจริงไหมครับ ถ้าเราตามธุรกิจธุรกิจก็มีขึ้นมีลงอยู่แล้ว ถ้าเราตามสามีเราสามีเราก็คงรักเราแต่รักเราได้แค่ระดับความเป็นมนุษย์ ถ้าเราตามพ่อแม่เรา วันหนึ่งพ่อแม่ก็ต้องจากเราไปเพราะท่านอายุมากแล้ว พ่อแม่เป็นผู้ที่เราต้องช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำไป โลกนี้ท่านจะเหลือให้ตามใครล่ะครับ พระเจ้านั้นพระเจ้าปรารถนาให้เราติดตามพระองค์เห็นไหมครับเมื่อตามพระเจ้าพระองค์เจ้าจะทรงโปรดเมตตาดูแลเราในสิ่งต่างนั่นเองดังนั้น ประการนี้ก็คือตัดสินใจที่จะตามพระเยซูคริสต์ไปจนวันสุดท้าย ผมเองตัดสินใจที่จะตามพระเยซูจนวันสุดท้ายเพราะผมไม่เห็นว่ามีสิ่งใดที่ดีกว่าการเดินตามพระเยซูแล้วและเรากำลังตามไปพร้อมๆกับคนทั้งโลกที่ติดตามไป นั่นเอง ดังนั้นวันนี้การที่เราสามารถจะเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดหรือว่ารักษาความเชื่อไว้จนวันสุดท้ายมี7ประการด้วยกันในวันนี้นะครับเชื่อว่าพี่น้องจะรับพรอย่างแน่นอนเราจะเริ่มต้นในการรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยใช้เวลาส่วนตัวอย่างต่อเนื่องไหมครับอย่างน้อยวันละ15นาที นะครับอยากให้พี่น้องหาสถานที่เวลาเจาะจง ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ อย่าเพียงแค่ มีความใฝ่ฝันเป้าหมายแท้จริงต้องลงเวลาลงสถานที่ลง deadline ไปมิฉะนั้นจะกลายไปแค่ความใฝ่ฝันและความชอบซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้น ประการที่2ก็คือความคิดเราเต็มด้วยหลักการที่ถูกต้องอ่านว่ามีทุกวันเห็นไหมครับประการที่3คือเน้นในสิ่งที่เราต้องการมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี นะโฟกัสสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราอยากได้ นะครับอย่าเอาความคิดเราไปอยู่ในสิ่งที่เราหวาดกลัวให้เอาความคิดเราไปอยู่ในสิ่งที่เราอยากได้ ปรารถนาสิ่งดี นะครับกล้าเผชิญความปล่อยวางอย่างล้มเหลวนะครับหลีกเลี่ยงการทดลองใจให้ทำบาปไม่กลัวและเข้ากลุ่มแคร์มีกลุ่มที่สนับสนุนเราอย่าเดินกับพระเจ้าตามลำพังให้เดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นทีมมีความสมัครสมานสามัคคีเอเมนไหมครับอย่าให้สิ่งใดทำให้เราต้องออกจากกลุ่มไปสุดท้ายก็คือตัดสินใจวันนี้ว่าติดตามพระเยซูจนวันสุดท้ายถ้าท่านได้ข้อคิด7ประการนี้ผมหวังมาอย่างยิ่งว่าวันสุดท้ายเราจะอยู่ที่นั่นด้วยกัน แล้วก็เฉลิมฉลองด้วยกันตลอดชั่วนิรันดร์นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน